นี่คือเกลือญี่ปุ่นนะครับหนึ่งในเครื่องเซ่นไหว้พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางของชาวญี่ปุ่นนะครับ นอกจากจะมีดอกไม้นะครับ ก็ต้องมีใบไม้สีเขียวแบบนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมทักจาก Tux Story นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ ที่เขตนิชิวากินะครับ ไปบ้านที่ผมได้ซื้อไว้ที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดี จะใช้แรงงานผู้สูงอายุนะครับ ด้านหลังครับ คุณพ่อคุณแม่ผมครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ครับ แม่ก็ต้องเป็นคนคอยกำกับให้นักแสดงก็คือพ่อของผมนะครับ ให้เข้าใจการทำ YouTube นะฮะ ก็ต้องรู้จักมุมกล้องแล้วก็รู้จักจังหวะพูดนะแม่ถือว่าเก่งมากนะตอนนี้ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ จะได้ทำ YouTube ออกมาอย่างราบรื่นแล้วก็สวยงามนะครับ วันนี้เราจะไปดูหน้างานนะครับ ว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์และต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าพ่อของผมนั้นเป็นนายช่างเก่านะครับ ก็จะได้วิเคราะห์ดูว่าอุปกรณ์ช่างต่างๆ ที่เราต้องซื้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมเป็นนักมวยนะไม่ได้เป็นช่างก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเอาคุณพ่อนะครับ เป็นคนประเมินหน้างานนะครับ แล้วก็มีทีมงานช่างชาวญี่ปุ่นอีก 3 ท่านนะครับ เดินทางไปด้วยวันนี้นะครับ ก็จะไปดูในส่วนของไฟฟ้าแล้วก็การขนขยะไปทิ้งนะครับ ก็จะได้ประเมินดูว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ และเราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะจัดการกับขยะส่วนเกินภายในบ้านนะครับ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นร่วมเดินทางไปบ้านของผมที่จังหวัดเฮียวโกะด้วยกันนะครับ
Hey, just checking in, like I always do. Phone says delivered, but I know better now. My thumbs hover over letters, start and stop and start again. Backspace everything away, but I keep coming back. Still typing messages you'll never see. Messages you'll never see. Sending words into infinity. Change your Contact photo today, couldn't help but smile. Remember that silly face, the one from summer, where she left me instructions for days like these. But sometimes at night, when the world feels thin, I swear these little blue dots appear like you're about to reply. Still typing messages you'll never see, sending words into infinity. Maybe somewhere in some other chat, you're reading everything I never got to say.
สำหรับโปรเจกต์บ้านมือสองญี่ปุ่นที่ผมซื้อไว้ทั้งหมด2หลังนะครับ แล้วก็ได้มาจากชาวญี่ปุ่นที่ให้มาแบบฟรีๆอีก2หลังนะครับ รวมแล้วก็มีทั้งหมด4หลังนะครับ ตอนนี้อยู่ในจังหวัดเฮียวโกะ1หลัง อยู่ในจังหวัดโตโตริ1หลังนะครับ อยู่ในจังหวัดนาราอีก2หลังนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผม มีความฝันนะครับ ที่อยากจะทำมานานมากแล้วสำหรับ บ้านพักโฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทบนยอดดอยที่จังหวัดนารานะครับ เป็นสิ่งที่ผม อยากทำเป็นอย่างมาก เพราะว่าผมต้องการใช้ชีวิต อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมมีบ้านใหม่อยู่ที่ใจกลางจังหวัด โอซาก้านะครับ ก็เต็มไปด้วยผู้คนนะครับ บางครั้งเราก็เหนื่อยครับ เหนื่อยที่จะต้องพบปะกับผู้คนมากมายนะครับ เราต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะครับ เพื่อที่จะไป refresh ร่างกายและสมองของเรานั้นให้กลับมาสดชื่นแข็งแรงพร้อมที่จะ รับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้สำหรับชีวิตคนทำงานนะครับวัยทำงาน ทุกๆวันเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ ดังนั้นการทำงานโดยเฉพาะการเป็นเจ้าของธุรกิจ มันเหนื่อยมากเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะครับ ดังคำที่เขาพูดไว้ว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็สัมผัสกับความหมายที่แท้จริงของคำนี้เลยนะฮะ ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจ ก็มีเจ้าของบริษัทชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าการเป็นบอสหรือว่าผู้บริหารสูงสุดเนี่ย คือเราต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เขาเรียกว่า lonely life นะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าความหมายที่เขาพยายามจะสื่อกับผม แต่ณปัจจุบันนี้ผมเข้าใจลึกซึ้งดีนะครับ การเป็นผู้นำหรือว่าการเป็นเจ้าของบริษัท เราต้องรู้จักการวางตัวนะครับ เราไม่สามารถทำตัวเหมือน วัยหนุ่มสาว หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทปกติทั่วไปได้ เราต้องรู้จักวางตัวการเป็นหัวหน้าคนนะครับ ต้องวางตัวเป็นพี่ที่ดี เป็นหัวหน้าที่ดี หรือว่าเป็นรุ่นน้องที่ดีนะฮะ ซึ่งบทบาทต่างๆที่ผมได้กล่าวมาเนี่ย เราต้องพยายาม เล่นบททั้งหมดที่เขาได้มอบมาให้กับเราเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการเป็นเจ้านายคนนั้นบอกได้เลยว่ามันยากกว่าการเป็นลูกน้องนะท่านผู้ชม ทุกๆวันนี้ผมก็พยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับสำหรับการบริหารธุรกิจแล้วก็ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ และที่สำคัญผมต้องให้ความสำคัญกับลูกน้องผมทุกคน แล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกค้านะครับ ถ้าไม่มีลูกค้า ก็ไม่มีเงิน ถ้าไม่มีลูกน้องก็ไม่มีคนทำงานให้ผม ดังนั้นทั้งลูกค้าแล้วก็ ลูกน้องเนี่ยจึงมีความสำคัญกับชีวิตผม ไม่ว่าจะลูกน้องหรือว่าลูกค้า ผมให้ความสำคัญอย่างเท่าเทียมกันนะครับท่านผู้ชม
およそ1キロ先、左方向です。
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อำเภอนิชิวากินะครับ นี่ไม่ใช่ตัวเมืองของอำเภอนิชิวากินะเป็นชานเมืองนะครับ จากอำเภอขับรถเข้าไปในบ้านใช้เวลาประมาณ
およそ500 メートル先、
5-6 นาทีนะครับ
左方向です。
แต่ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมเข้าไป ที่บ้านของผมนั้น เดี๋ยวเราจะแวะที่ ห้าง Max Value นะครับ เพื่อซื้อ อาหารนะครับ เป็นมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรีวิวห้าง Max Value นะครับ
およそ200メートル先、
ก็เป็นทางผ่านนะครับ
次の信号を左方向です。その先、およそ300 メートルで右方向です。
ทางผ่านที่จะไปถึงบ้านของผมนะครับ
国道175号線、西脇北バイパスに入ります。
す。この信号を左方向です。およそ200メートル先、右方向です。その先、5キロ以上道なりです。
ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือห้าง Max Value นะครับ แล้วก็มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ อยู่ติดกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าจากบ้านผมมาที่นี่ใช้เวลาเพียงแค่ 5-6 นาทีนะครับ ด้วยการขับรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ตั้งที่สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านของผมที่อำเภอนิชิวากินะครับด้านหน้าของท่านผู้ชมก็เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ถือว่าเป็นร้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมชื่อว่า Home Plaza นะครับ และด้านนี้ก็จะเป็นห้าง Max Value นะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปรีวิวด้านในนะครับวันนี้ผมจะต้องซื้อดอกไม้นะครับ ไปสักการะบูชาเจ้าที่เจ้าทางนะครับ โดยจะให้นายช่างใหญ่นะครับ ก็คือพ่อของผมเป็นคนทำพิธีนะครับ เลือกดอกไม้ก่อนครับ ก็น่าจะเอานี่แหละครับ เอาสีขาวแม่ผมบอกให้เอาดอกสีขาวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อดอกไม้ไปสักการะบูชาเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเลือกอาหารมื้อเที่ยงกันนะฮะวันนี้ ป้อ อันนี้ข้าวหน้าเนื้อ เอาแยกครับผม ข้าวหน้าเนื้อ เอานี่แหละสำหรับผมนะฮะ พี่นะอันนี้ก็ทำไปตายเลยได้ไหม
อันนี้เข้าอ่ะ
อันนี้ข้าว
เออน้ำซุปเลยไม่ซุปเต็มเลย
แม่กินอะไร พ่ออะไรพ่อเรียกเรา นี่คือภายในของห้าง Max Value นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านที่ผมซื้อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อเหล้าญี่ปุ่นไปสักการะบูชา พระภูมิเจ้าที่นะครับ ก็ให้ทีมงานของคุณคิชิโมโตะชินโกะนะครับ พี่ชายของผมเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคนเลือกเหล้านะครับ ต้องให้คนญี่ปุ่นเขาเป็นคนจัดการนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ประเพณีของคนญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องให้เขาเป็นคนเลือก น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ นอกจากเราจะต้องถวายเหล้าและดอกไม้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะครับ นี่คือวัฒนธรรมประเพณีของชาวญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเกลือญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งในเครื่องเซ่นไหว้ พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางของชาวญี่ปุ่นนะครับ นอกจากจะมีดอกไม้นะครับ ก็ต้องมีใบไม้สีเขียวแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เสบียงพร้อมคนพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ
Late shift prayers and antiseptic air. Between beeping machines and quiet despair, I walk these halls with quiet steps, watching over those who rest in rooms of white and blue. Walking these fluorescent halls between heaven and hospital walls. Paper cups and rosaries, families holding on to peace. I see wings in X-ray light, through windows to the starlit night. Faith finds its way through. Walking these fluorescent halls between heaven and hospital walls. Time stands still in room 205, as monitors fate to define, and I feel the presence here tonight. In this space between what's seen and seen and unseen, grace falls like rain. Walking these fluorescent halls between heaven and hospital walls. Let me be the light that guides them all.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านของผมที่ อำเภอนิชิวากินะครับ เดี๋ยวจะต้องเตรียมของเพื่อไปสักการะบูชาเซ่นไหว้พระภูมิเจ้าที่นะตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่มีความเชื่อไม่แตกต่างจากคนไทยนะครับ สงสัยต้องใช้ยาฆ่าหญ้ากำจัดหญ้านะครับ โตเร็วมากๆเลยนะฮะ